คขาบัอดีครับชื่อกระตังนะครับเป็นพ่อค้าขายรถมือสองนะครับผม<ๆ>ก็เราจเจอปัญหาทุกคันเลยที่มาปัญหาแรกๆก็เลยคือมีร้อคีดควรลอยไฟหน้าเนี่ยเหลืองมาเชียขายอย่างนี้ไปก็คงไม่มีใครเอาใช่ไหมครับ<ๆ>ก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์แค่นะครับเป็นตัวช่วยของผมอย่างดีเลยเพราะว่าเขาทําได้หลายอย่างมาก,มากเช่นนีไฟเหลืองแก้ได้ลออคิดควรก็แก้ได้ ไม่ต้องไปทิ้งอู่เป็นอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ต้นทุนนี่ถูกมากๆมากๆมากๆถูกมากถูกมากๆดีกว่าทอยทําสีนี่ห้าหกพันเรามาลองดูกันมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเริ่มจากไฟหน้านะครับที่เหลืองหมองอย่างนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ได้ขนาดไหนเดี๋ยวไปพิสูจน์กันเริ่มเลยนะครับนี่นะครับธรรมดาเลยทาเช็ดยังไงก็ไม่ออกเรืองม,มันเดิมดูนะเรามาลองกัน เอาแค่นี้พอนะครับโอ้โหถือว่าเห็นความแตกต่างมากเลยนะคนน้ำยาไม่กี่ร้อยได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมครับ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้นะครับติดต่อได้เลยที่ w w w ซ์ื้อไปใช้ com นะครับไม่ก็แอดไลน์ไปสอบถามโปรโมชั่นได้เลยที่แอดลน์ s u e p a i c h a i แอดซื้อไปใช้ลองดูนะครับ